สวัสดีครับผมซีพฤกษ์ครับ
เป็นไงบ้างกับของรางวัลนี้วันนี้
โอ้ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนโหวตให้เราเยอะขนาดนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกแบบภูมิใจในตัวแฟนคลับทุกคนมากแฟนคลับเซนซีเองแฟนคลับแคนตัสเองหรือว่าแฟนคลับซันชายเองฮะแล้วก็แฟนคลับอินเตอร์เรารู้สึกดีใจมากก็ขอบคุณมากจริง
อยากถามถึงความรู้สึกของรางวัลแรกก่อน
เขินฮะ เพราะว่ารางวัลแรกคือเป็นรางวัลแรกในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าไม่เคยเห็น รูปเราถอดเสื้อบนแบบงาน award ใช่ก็เลยรู้สึกแบบ ใช่หรอใช่หรอใช่หรออยู่ในหัวเขินเขินฮะก็รู้สึกดีมาก
แล้วกว่าจะได้หุ่นแบบนี้ฟิตนานไหม
ๆโอ้ นานไหม ผมว่าอยู่ที่ความตั้งใจคนฮะว่าจริงๆถ้าเราคุมอาหารจริงๆหรือว่าเล่นจริงๆหรือเป็นตารางที่แบบ ฟิตหุ่นจริงๆอ่ะหกเดือนผมก็ว่าทำได้แล้วแล้วนอกนั้นก็จะเป็นระยะเวลาที่เราสะสมออกกำลังกายมามันจะเป็นอายุกล้ามทำให้เห็นกล้ามเนื้อชัดขึ้นครับผม
แล้วอัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไร
ครับผมก็สิ้นเดือนนี้นะฮะถ้าเอ้ยสิ้นเดือนธันวานะครับผมครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมก็จะมีเรื่อง You Never Eat Alone นะครับผมก็จะบวงสรวงวันที่ห้าธันวานะครับก็ใครจะไปได้ใครจะไปได้วะใครจะไปนะครับผมก็ไปได้นะครับผมลิ้นพันแล้วตื่นเต้นนะฮะผมก็ในปีหน้าก็จะมีกับร่วมงานกับเชงครับผมก็เป็นเพลงบินไปงิ้วนะครับผมก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น character แบบเป็นเด็กน้อยนะฮะของพี่พีคใช่กับพี่เป้นะครับเป็นเส้นเรื่องของพี่พีคกับพี่เป้ก็ฝากด้วยนะครับผมก็มีซิงเกิลใหม่อีกซิงเกิลหนึ่งนะครับก็ได้ติดตามไวๆนี้แน่นอนครับเพราะว่ากำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะทำ เอ็ม วี หรือว่าเป็นหนังสั้นขอตัดสินใจก่อนเหมือนกัน
spoil หน่อยได้ไหม spoil นิดนึงได้ไหม
ครับ spoil เพลงอะฮะเป็นเพลงเดียวเกี่ยวกับดราม่าฮะดราม่าใช่เพลงเศร้าๆแต่ ไม่เศร้า beat ไม่เศร้ามากขนาดนั้นครับผมลองนิดนึงนี่คือแบบผมยังไม่เคยปล่อยที่ไหนเลยนะพี่ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรอลุ้นกัน ฮะ
แล้วช่วงคริสต์มาสนี้มีแผนทำอะไรไหมคะ
อะไรนะครับ
คริสต์มาสปีใหม่นี้มีแผน
คริสต์มาสปีใหม่นี้ น่าจะทำงานฮะ <laughs> น่าจะทำงานฮะแต่เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบคริสต์มาสมากๆเพราะเราชอบแบบต้นคริสต์มาสใหญ่ๆหรืออะไรที่แบบเป็นแบบ Christmas Eve อะไรเงี้ยเราชอบเห็นต้นคริสต์มาสเออดูมีความสุข
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย สำหรับที่แบบรางวัลของเราที่ได้มา
ก็โห ไม่ไม่รู้พูดอะไรฮะเรารู้สึกว่าภูมิใจแฟนคลับแล้วก็ ทุ่มเทเรารู้ว่าทุกคนทุ่มเทกับรางวัลกับคะแนนโหวตมากๆแล้วก็อยากขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอบคุณจริงๆไม่รู้แหละไม่รู้พูดอะไรเลยจริงๆก็ขอบคุณมากไม่เคยได้รางวัลแบบ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยแบบสองรางวัลนี้ฮะก็ นะฮะตื่นเต้น <laughs> พูดไม่ถูกนะฮะก็ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับ